สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลามีการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube คอยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้ทนายลุงพลป้าแตน วันนี้อยากจะพูดให้สมาชิก เอฟ ซี ได้เข้าใจว่าทางทีมทนายประชุมกันเรื่องอะไร พูดถึงรายละเอียดให้เข้าใจว่าวันนี้ทางทีมทนายเรานั้นก็เป็นห่วงคดีต่างๆของลุงพลมากพอสมควร ก็ได้มีการประชุมปรึกษาหารือกันในเรื่องของการเตรียมพยานหลักฐานในคดีหลักต่างๆเพื่อให้ครบทุกประเด็นทุกมุมที่เราได้แถลงเปิดคดีต่อศาล ทางหลังบ้านเองนั้นก็มี เอฟ ซี มาต่อว่าว่าทางทนายจะเทลุงพลอีก ทางทนายของธรรมรังสี ขอยืนยันต่อ เอฟ ซี ว่าเราจะไม่มีทางเทคดีนี้อย่างเด็ดขาด เราจะต่อสู้เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับลุงพล ถึงที่สุดเราทำงานกันตลอดเรื่องไม่เป็นข่าว แต่เราน่ะก็ต้องทำงานเพื่อแสวงหาพยานหลักฐานทั้งหมดให้ครบทุกประเด็นที่นำเสนอ ที่แถลงคดีไว้ต่อศาล เปิดคดีไว้ พอถึงเวลาวันสืบแล้วจะได้ไม่ติดขัดอะไร เพื่อจะได้ให้ เอฟ ซี ได้มีความสบายใจ ไม่ต้องเป็นห่วงลุงพลกับป้าแตนอะไร แม้กระทั่งคดีต่างๆที่เกี่ยวเนื่องกับทางลุงพล ทางทีมทนาย ทนายความนั้นทางนี้ก็ได้ศึกษาหารายละเอียดอยู่ตลอดเวลา ถึงจะไม่ได้อยู่เป็นทนายความในคดีนั้น แต่เมื่อเรารับเข้ามาดูแลในคดีหลักแล้ว เราก็ต้องศึกษาดูข้อมูลทั้งหมดของตัวลุงพล เพื่อที่จะให้ เอฟ ซี ไม่ผิดหวังในทีมทนายของธรรมรังสี พยานหลักฐานในคดีก็อยู่ระหว่างการพิจารณาคดีของศาลไม่อาจที่จะไปก้าวล่วงได้ แต่ในส่วนของการดำเนินคดีไม่ว่าพยานที่เกี่ยวข้องพยานเอกสารพยานบุคคล ทนายก็เตรียมกันอย่างเต็มที่ ทุกคนก็ร่วมมือกัน ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านสบายใจได้ เราก็ทำงานกันอย่างเต็มที่ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ อี พี นี้ได้ข่าวมาว่าผู้ใหญ่นิ่มจะขอลาออกจากผู้ใหญ่บ้าน แต่ผมไม่รู้ว่าความจริงเป็นยังไง เป็นกำลังใจให้กับแม่กับพ่อผู้ใหญ่ สู้ๆต่อไป ไม่รู้ไปเจออะไรมาหรือเจออุปสรรคอะไรมา ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตไปได้ อย่าท้อครับ ให้พ่อผู้ใหญ่สู้ๆแม่ผู้ใหญ่สู้ๆผมเป็นกำลังใจให้นะครับสู้ต่อไปเราเป็นคนดีไม่ต้องกลัวใครมาว่าเรา เราจงทำความดีต่อไป ถ้าพ่อผู้ใหญ่ลงน่ะ หนูผีลงสมัครแน่นอนลงชิงตำแหน่งแน่นอน ได้ข่าวมาว่าหนูผีน่ะ จะลงชิงตำแหน่งผู้ใหญ่ หลังจากผู้ใหญ่ได้ลาออกมา แม่ผู้ใหญ่ออกมาเกริ่นๆไว้แล้วน่ะในตอนไลฟ์สด มีใครบางคนยุให้หนูผีลงชิงผมอยากจะรอดูว่ามันจะได้กี่คะแนนเสียงผมว่าไม่เกินห้าคะแนนเสียงผมนั่งขำกับเหตุการณ์นี้มากผมเชื่อว่าหนูผี ลงชิงตำแหน่งผู้ใหญ่แน่นอน ฝากชาวบ้านด้วยอย่าไปเลือกมันฝากถึง เอฟ ซี ทุกท่านเป็นกำลังใจให้พ่อผู้ใหญ่กับแม่ผู้ใหญ่ด้วยผมไม่รู้ว่าท่านทั้งสองไปเจออะไรมาแต่มันพีคที่หนูผี จะลงชิงตำแหน่งเรามารอดูความวุ่นวายโปรดติดตามตอนต่อไปงานนี้น่ะ มันแน่นอนหนูผีมันมีวีรกรรม ใครจะเลือกมันถ้าหนูผีลงสมัครผู้ใหญ่แล้วได้เป็นผู้ใหญ่นะผมบอกเลยว่าความวุ่นวายเกิดขึ้นในหมู่บ้านอย่างแน่นอนตอนนี้เขาทำงานกันเป็นขบวนการอีก อีกคนลงสสอีกคนลงผู้ใหญ่หาไปไหน ตอนนี้น่ะในความคิดของหนูผี จะตั้งตัวลงชิงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube คอยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับผมถามนะครับมันหาว่าผมน่ะเป็นยี่ปั๊วได้กำไรมากกว่าลุงอย่างนั้นน่ะอย่างนี้ มึงรู้ไหมว่าลุงกับป้าน่ะเขาดีลโรงงานเอง บิล หรือบินน่ะเขาก็ ตีจากโรงงานออกมา ไอ้นี่น่ะเข้าใจไหมคำว่าปลีกกับส่ง หูเข้าใจไหมดิ้นดิ้นพูดใส่ร้ายลุงเขาดีลกับโรงงานเอง อยากจะได้แบบไหนอย่างไง บินน่ะก็เป็นชื่อของโรงงานเขาต้องออกมาชี้แจงมึงเหรอ มึงเป็นใครมึงคิดว่าลุงกับป้าน่ะเขาโง่ขนาดนั้นเลยเหรอ เขาน่ะจะไม่รู้เอกสารเลยเหรอหนูผี มโนไปเรื่อยเลอะเทอะการที่เราจะทำธุรกิจอะไรมึงน่ะไม่ต้องไปเสือกไปสอนเขาหรอกเขารู้เขาฉลาดพอเขาไม่ได้โง่ดักดานเหมือนมึงเพราะฉะนั้นน่ะอย่าแพร่ม เขาต้องเอาเอกสารมานั่งโชว์มึงเหรอมึงเป็นใครมึงน่ะ แค่น้องแต่มึงยังด่าเขาทุกวี่ทุกวัน ประจานเขาทุกวัน ปากบอกรักหลานระวังจะโดนเท้าหลานนะบอกไว้ให้ ลุงเขาดีลกับโรงงานอยู่แล้วบินน่ะก็มาจากโรงงานเลย อย่าโชว์โง่ให้เยอะนะหนูผีเพราะฉะนั้นน่ะทำอะไรคิดพินิจพิจารณานิดหนึ่งมึงคิดว่ามึงเป็นใครอ่ะเขาต้องฟังเหรอ แล้วมึงเป็นใครโง่แล้วอวดฉลาดสิ่งที่มันพูด ทุกวันมันไม่ได้มีความเป็นจริงอะไรเลยมึงทำอะไรไม่เคยสำเร็จเลยสร้างละครไปเรื่อย ไอ้นี่น่ะพูดเพราะมีคนจ้างให้มาพูดเรื่องนี้หนูผีพูดตามใบสั่งของ ยานตลาดไทยสิ่งที่พูดน่ะทุกอย่าง คนอย่างมันน่ะไม่มีสมองพอที่จะพูด ต้องมานั่งพูดหรอก มันพูดตามใบสั่ง ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับวันนี้จะฝากถึงหนูผีไม่รู้อะไรก็ออกมาพูดบริษัทเนี่ยเขาจดมาก่อนที่กูน่ะจะเข้ามาอีกบริษัทมนโอมเนี่ยนะ ไม่ใช่ว่ากูพาเขาไปจดเขาจดบริษัทเองไม่ต้องมาเสือกมาดิ้น บริษัทเนี่ยลุงกับป้าแกได้ไปจดก่อนที่ผมจะเข้ามาบริษัทเนี่ยเอกสารก็ชัดอยู่แล้ว มันออกมา มโน แสดงความโง่มึงหาว่าครีมนี้ลุงกับป้าน่ะไปเอาของใครมามึงพูดอย่างนี้น่ะระวังโดนโรงงานเขาฟ้องนะ จะบอกไว้ให้ปากหาเรื่องมึงไม่ดูข้างกล่องหรือว่าบริษัทใครจดจำหน่าย และครีมนี้เป็น บริษัทของมนโอมลิขสิทธิ์ของเขาเขาต้องออกมาบอกมึงทุกเรื่องไหมมึงเป็นใคร เป็นคนที่ไม่มีอะไรเลยแต่เสือกออกมาแสดงความโง่ แล้วที่มึงน่ะพูดเนี่ยว่าครีมเนี่ยสารสกัดไม่ครบ พูดให้ดีมึงกำลังหมิ่นโรงงานนะไม่รู้อะไรแล้วพูด เขาน่ะอ่านหนังสือเป็นเรื่องเอกสาร ไม่ใช่เหมือนมึงน่ะจบปริญญามาแต่กด เอ ที เอ็ม ไม่เป็นมึงนี่แม่งแสดงความโง่ทุกสิ่งทุกอย่างไม่รู้อะไรเอกสารสำคัญใครมันจะไปทำแทนได้ส่วนผสมแต่ละอย่างน่ะมันเป็นสูตรของบริษัท ไม่รู้อะไรอย่าออกมาพูดมึงทำอะไรดีมั่ง ออกมาสอนคนนั้นคนนี้แสดงความโง่มึงนี่ตัวเสี้ยมเลย สภาพมันน่ะมีปัญญาอ่อน สงสัยมันน่ะสงสารคนในครอบครัว ที่มีน้องมันอย่างมันน่ะ เกิดมามีปมไม่ทำมาหากินอะไร นั่งด่าแต่คนอื่น เอกสารสำคัญ ของเจ้าของบริษัทเขาต้องไปดูแลเองอยู่แล้ว ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube มหามุนี Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับ ผมบอกแล้วว่านี่คือหลักการทำงานด้วยพรหมวิหารสี่ของผู้พิพากษาทั่วประเทศไทย ผมถึงบอกพี่น้องประชาชนทุกท่านครับ หลักการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐ สภาทนายความ สภาอัยการสูงสุด ผู้พิพากษาหรือเจ้าหน้าที่สตช.ทุกอย่างมันเป็นไปตามกระบวนการ เมื่อมีคนร้องเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ต้องดำเนินการ จะผิดไม่ผิดก็ต้องไปพูดหรือแก้ต่างเอาเอง ปรับ หกพัน บาทเห็นไหมครับ นี่แหละคำว่าเมตตามันมีอยู่จริง แต่ไอ้พวกที่สามแพมมันอะไม่ค่อยรู้อะไร ขึ้นศาลมันยังไม่เคยขึ้นเลย โดนซักโดนถามมันไม่เคยเลย ศาลให้รอลงอาญา เป็นโทษปรับ นี่แหละครับของจริง ถึงบอกไงว่าผมเป็นตัวแทนพ่อแม่พี่น้องประชาชน กราบขอบพระคุณศาลที่ให้ความเมตตากับประชาชน ด้วยความเคารพยิ่งขอบพระคุณมาก นี่แหละครับสาเหตุที่ทนายเขาไม่ไป เขารู้อยู่แล้ว เขาทำงานมาเป็นสิบสิบปี เขาจะไม่รู้เหรอ ศาลตัดสินปรับ หกพัน บาท รอลงอาญา สี่ เดือน ติดคุก สี่ เดือน แต่ให้เป็นโทษรอลงอาญา ไม่รู้ว่ามีรายงานตัวหรือเปล่า แล้วแต่ดุลยพินิจของศาล แล้วอย่างพฤติกรรมของจำเลยไปทุกนัดไม่มีเลื่อน ถือว่าเอาใจใส่กับตัวเอง ทีนี้ท่านเชื่อใจในหน่วยงานของรัฐ หรือองค์กร หรือยังที่แสดงให้ประชาชนประจักษ์ว่า ท่านไม่มีนอกมีในกับใคร ทำไปตามระเบียบการ ไม่จำเป็นที่ลุงกับป้า จะออกมาอธิบายเสียเวลา คนไม่ชอบอธิบายไปร้อยพันเหตุการณ์ มันก็มองเราไม่ดี คนผิดว่าไปตามผิด ไม่ใช่ เอาเขามาโพสต์ มาแขวน ไม่มีประโยชน์ คนที่อยากชนะ ยิ่งแพ้ ถ้าคนไม่รู้จักแพ้ คงจะไม่มีวันชนะได้